พี่ สมุดที่ให้มา
ฟ้าถ้าเกิดว่าได้สมุดเล่มนี้ แสดงว่าพี่ตายแล้วนะ น้องเป็นน้องที่ดีที่สุดเลยนะ พี่รักน้องมากดูแลตัวเองด้วยล่ะจุบุ
พี่คะ
ลองไปดูที่คลินิกไหม
เป็นไรเกม ก็น่าสนนะ ฟ้าไปคลินิกด้วยกันไหม ฟ้า
ปล่อยมันปล่อยมันไปเถอะไปเถอะปล่อยมันไปเลยปะ
อย่ามายุ่ง
เกมไม่เอาหน้าก็ ฟ้าเขาก็
นี่ฉลองฉลองนี่ <laughs> ไปปะ
เกมมา
ไปเถอะ
ไปคลินิกกัน พวกเนี้ยระวังด้วยระวังพวกนี้ด้วยโอ้ยอย่าตี
นี่นายนำไปหน่อยสิไม่รู้ว่าคลินิกอยู่ไหนเนี่ย
ระวังพวกนี้นะ ระวังระวัง ไหนจะถึงคลินิกแล้วไปพวกเรา แล้ววางอะไรของนายในเกม
สัญลักษณ์ไงไม่รู้ยังไงถ้าจำทางไม่ได้นะ
โอ้โอเคโอเคโอเคฮัลโหลหมอ อ้าว
โยโย่ไม่เอาซีโนแวค
หมอขอยานะฮะอุ้ย ลืมเก็บของเลย
ชอบอยู่ยา
ของที่ไม่จำเป็นไว้แล้วกัน
เอาเพชร61บล็อกไปแรกแล้วกัน
เกมเอายาไป อันนี้น่าจะเป็นแลบใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
อย่าไปปาเล่นกันนะเพราะยาบางอันน่ะเราก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร
ไม่ใช่แกนะเคนที่ต้องมาตีตัว
ดูแล้วนะ หมอ หมอ ว่าแต่เอ็นเอ้ยเกม เกือบตายทำบ้าอะไรเนี่ย
ได้เล็กน้อยน่ะ นี่แน่
เลือดไม่เพิ่มสักอัน บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าปาเล่นว่าแล้ว
ผิดพลาดเล็กน้อยนะมันเป็นการผิดพลาดเราก็ผิดพลาดกันได้ดื่มสักหน่อยดีกว่านี่อะไร
เกมสปาวนี้คืออะไรอะเกม
เหมือนเหล้าเลย ใช่เหรอ
เนี่ย สองเนี่ยไปเจอในห้องทดลองไปเจอห้องเนี้ยเนี่ย
อะไรทิ้งดูไหม
ดู spawn บัคลินกับ spawn sheep แกะเหรอ เอางี้
ลองวางดูสิ
นายถอย ออกจากห้องสิ ไม่นายอะออกจากห้อง อย่ากดปิดประตูเฮ้ยจะขังกูตายหรือไง
ไม่ทำแบบนั้นสักหน่อย กำลังกาหาฉันอยู่นะ
ถอยอย่าฆ่าเอ้ย โอเคเรามาดูกัน
แค่จะทดลองน่ะ
อย่าเปิดจะเปิดทำไมเกม
ให้เราเข้าไปหามันหน่อยเหรอ
อยากตายไหม จะเข้าก็ได้นะเดี๋ยวปิดประตูให้
ไม่เป็นไรนะเกรงใจ จะมีอะไรด้วยเหรอของแบบนี้
จะรู้ไง พวกนี้มันเป็นปรสิตเลยนะเว้ยมันต้องมีดิวะ เฮ้ย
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 แกะมองไปทางกำแพงด้วยว้าว
เกมมึงเอาดีๆมึงเห็นใช่ไหม
<gasps> แกะมันเป็นอะไรนะ
มึงเอาดีๆ
ดูสิแกะมันเป็นปรสิต
กูเห็นแล้วเราถึงถามไงว่าเห็นไหม
ก็ถึงบอกไงว่าเห็นเนี่ยมันถึงแกะอยู่เอง
แล้วไงต่ออ่ะ คือมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้เป็นปรสิต ลองเป็นดูไหม
ไม่อยากโทษที พวกมันเหมือนรวมตัวเลย
มันมองมาที่เราด้วย
เหมือนมันมาหานะ
เฮ้ยมันเดินมาหาเรา
เกมถอย เดี๋ยวเผื่อมันตีทะลุกำแพงได้ ถ้าเกิดว่าฉันคำนวณไม่ผิดมันต้องมีอีกแน่ มันต้องมีอีกแน่นอนเชื่ออย่างนั้น เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นตัวใหญ่ได้ยังไงจริงไหม ฮัลโหลเกม
ฮัลโหล
อยู่ไหม เราอาจจะต้องรอดูกัน มันต้องมีแน่นอน นายเชื่อฉันสิ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลยว่ะ กว่ามันจะแพร่พันธุ์อีก แล้วนะ นานจังโว้ย อย่าดิ จริงจังนะเนี่ย
วนเบื่อนี่นะ เดี๋ยวมาแล้วกัน
นานมากเลยเนี่ย สรุปมันไม่มีอะไรจริงๆ แหมหัดออกไปนอกบ้านแล้วเกินนะนาย ไม่โดนพวกนั้นกัดเหรอ
วิ่งรอบบ้านไป5 รอบแล้วน่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มันยังไม่เห็น กลายร่างเป็นตัวอื่นเลย ผ่านไปกี่นาทีแล้วเกม
ไม่รู้นานมากเลยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย มันเปลี่ยนร่างจริงๆด้วย
นี่ไง
ไม่บอกแล้วเพราะว่ายาพิษยังไงล่ะ
ไม่ยาพิษมันอยู่นอกกระจกบ้าเปล่า อ๋อรู้แล้ว
กระจาก
รู้วัฏจักรแล้ว ก็คือมันจะมีตัวอ่อนเป็นหนอนของมันใช่ไหม แล้วมันก็จะงอกใหม่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็จะไป เข้าสิงร่างสัตว์หรือไม่ก็มนุษย์ และหลังจากนั้นน่ะพอไอ้พวก ที่มันกลายร่างมันเป็นก้อนเลือดมันก็จะรวมกันและกลายเป็นตัวใหญ่แบบนี้ไงเกม
โอ้ my goodness this is ฆ่ามันเลยได้ไหม
เอางี้พวกเรารีบเตรียมยาและรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอเคไม่ไปสำรวจหน่อยเหรอปรสิตบ้า
ไปเร็ว ฮะ อะไรอ่ะ โหล
โอ๊ย โอ๊ย
เกมเป็นไร
เจ็บแผล
เอ้าเป็นไรอ่ะ
ช่วยด้วย
เป็นไรอ่ะ
ฉันโดนพวกมันกัด
ฮะ อะไรนะ
โอ๊ย
พวกมันกัดเหรอ
ช่วยด้วย
กำแล้วอ่ะเอายาไปก่อนเอายาไปก่อน ดื่มเร็ว โถ่ย เกมมาเร็ว มาเร็วฟ้าเอ้ย มาเร็วเกม ไหวไหมให้พยุงไหม
ไปไหนอ่ะ
พยุงไหมไปบ้านสิจะไปไหนอ่ะ
ไหวไหวไปเร็ว มันมาแล้วไปเร็ว
โอ้ย วิ่งได้นะ
อืม
โอเค หวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะเฮ้ยลูกซอมบี้ ถอยถอย
ไปก่อนแล้ว
มีโดนสักนัด ตีด้วยนี้ก็ได้ นี่ ใช่ไหม
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาเร็วเคน เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ
เกม เพิ่งนึกอะไรออกนะวะ วันนี้
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นวันตรงที่ มีแผ่นดินไหว
โอ้ my goodness
อีกเดี๋ยวต้องมีแผ่นดินไหวมาอีกแน่เลย แล้วบ้านน่ะบ้านเราอ่ะ
ไปบ้านก่อนเถอะ
บ้านเราอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แล้วแกมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็มันแผ่นดินไหวก็ต้องก็มันสร้างที่หลบภัยไว้ไง
นั่นไงแผ่นดินไหวจริงๆด้วยเหลืออะไรบ้างอ่ะมีอะไรเหลือไหม
แกคือตัวการสินะ
แค่นี้
มีแค่ไฟแช็กโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุดหยุด
แกเป็นตัวการใช่ไหม
ไม่ใช่แผ่นดินไหว โอเคทุกคน ฟ้า ไอเกมโดนปรสิตกัด
ว่า ฮะ เรื่องจริงเหรอ
แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
เกมได้โปรดอย่าปลอบใจ
แต่
ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ว่า
พารา2 เม็ดก็หาย
เฮ้ย โอเค
ขอ
เสียง
เธอได้กินยาหรือยังอะ
พาราหน่อยสิ2 เม็ด
โอเคตอนนี้ ปรสิตมันมาแล้ว
ยังไม่ได้ออกไปเซเว่นเลย
โอ้ย มีอาวุธไม่มากอ่ะ โอเคพวกเราสู้สุดกำลังเลยนะ อย่าให้พวกมัน
โหดาบใหญ่มาก
จัดการเราได้
แอบโชว์
โอเค ไป
ต้องไปไหนกันเนี่ย
ไปจัดการพวกปรสิตไง
จัดการเลย อุ้ย
เอาละ
จัดการสิ
อย่าโอ้โหตรงนั้นเต็มเลย
สู้มันสู้มันสู้มัน ฆ่ามันฆ่ามัน
เอ้ย
โอ้ย
อะไร
ปรสิตเหรอข้างบนเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมติดพิษ
ไหน
ไม่ใช่
อ่ะ
ข้างบนไม่มี
โอ้ยตกน้ำ
มันยิงเหรอ
ใครมี sniper บ้าง
ตัวยิงปะ ไม่มีเลยอ่ะมีแค่ลูกซองอุ้ย
ไม่มี
ยิงกู
เกือบแล้ว
นี่ตอนนี้ฉันเป็นซอมบี้แล้วล่ะเพราะกินเนื้อซอมบี้ก็เลยวิ่งเร็วนะ
โอ้โห ไหนก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
ตามมาสิฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมาสิฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
ระวั
สู้มัน
ขึ้นไม่ได้
ง
ขึ้นไม่ได้
สู้มัน มันไปไหนวะ
มามือเปล่า
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยทุกคน
โอ้ยโอ้ย
โยถอยไป
โอ้ย
นี่ เอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
แมงมุมลายตัวนั้น
โอ้โหโอ้โห
อ้าว
โอ้
เคนล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ระวังข้างหลังฟ้า
อ้าย
โอ้ ไม่มีนะ
เข้ามาหลบหลบหลบ
โอ้ย โอ้ยใครตีเนี่ย
หลบดิหลบฟ้าอย่าออกไปหลบเข้ามา
เออโอ้ยโอ้ย
โอ้ย อุ้ยเคนยิงกู
ขอโทษขอโทษ เฮ้ยตัวบินตัวบิน
ตัวเดียวฟ้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหลบหลบหลบ
โอ้ยเยอะมาก
ไปหมดเลย
โอ้ยติดพิษติดพิษ
เออมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้ย
เอาไงต่อดีล่ะ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
แผ่นดินไหวปะ
โอ้
โอ้ย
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 โอเคหวังว่าจะหายแล้วนะ เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ้ my god ได้อะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไปทุกคน
เฮ้ยปืนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
นี่นะ
เหลือแม็กสุดท้าย
เฮ้ยสู้มันนะเกม
เหลือแม็กสุดท้าย
ของส้มๆไม่ต้องห่วง
แล้วปืนก็หาย
พลังปรสิตนี่มันดีจริงๆ
โอ้ย
โอ้ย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 เกม
เรียบร้อยแล้วล่ะ ง่ายจุงกระเบย
แค่นั้นเหรอ
ง่ายเหมือนปอกส้มเลยฮะ
โอ้ยโดนตี
ฝนตกพอดี
โดนมันตี
เนี่ยล่ะโดน
เฮ้ยมีอีกเหรอ
กดนรกเวจีอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้อ้า โอ้ โอ้ โอ้
อะไร
โอ้ยโดนตี
เพื่อ
โดนตี
โอ้
โอ้ยติดพิษติดพิษ
โอ้ยเจ็บโอ้ โอ้
โอ้
ไป
ย
ติดพิษ
ทุกคนถอยไป
เออโอ้ย โอ้ ทุกคนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเจ็บ โอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เกมแกไม่เป็นไรเลยเหรอ
อืมไม่เป็นไรหรอก
ถ้าจะเอาไงกันดีอะมันเต็มเลยนะ โถย เฮ้ย
โอ้ยติดพิษ
ทำไมต้องมาซวยแบบนี้ด้วยวะ
พวกนายมีระเบิดไหมอ่ะ
จะไปทำอะไรอะ
มีไหมล่ะเอามาเถอะ
ก็มีอยู่นะเนี่ย
ส่งมา
ไป เดี๋ยวนะเกม แกจะทำอะไรอะ เกม ไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหมเกม
Thank you ขอโทษนะแต่มันจำเป็นต้องทำ
เกม
เกมอ๋อ
เกม
อ๋อขยับขาไม่ได้
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราต้องจุดระเบิดเดี๋ยวนี้
ทำไม
ทำไม ไหนเคนบอกว่าจะกลายเป็นพวกมันภายใน5 วันไง
ไม่นะ ขอโทษนะ ลาก่อน
เกมโดนระเบิดแล้วเหรอ ไม่นะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยต้องเสียอีกคนแล้วเหรอเนี่ย